สวยเดิมกิ๊บกิ๊บนะครับสวยเดิมกิ๊บกิ๊บ ให้ดูที่ห้องเครื่องกันก่อน ก็ ต้องไม่ใช่4ประตูขับ2ธรรมดาอย่างแน่นอน วันนี้ ได้ เดิมโรงงานยังไม่ได้มีการไปตกแต่งไปใส่ชุดยกอะไรนะคันนี้นะครับเอาเป็นว่าคันนี้ขอขายแบบเดิมๆกันไปก่อนนะครับเดิมๆกันไปก่อน สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีไม่ได้มารีวิวรุ่นนี้นานละเนื่องจากหาสินค้ายังไม่ได้แต่วันนี้ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าผมเอา4ประตูมารีวิวต้องไม่ใช่4ประตูขับ2ธรรมดาอย่างแน่นอน วันนี้ ได้ 2008 4x4 นะครับออโต้ 4x4 diff lock มาฝาก FC มงคลคาอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Revo 2015 หรือว่า 2558 นะครับปีรถ ก็แน่นอน 2.8 Auto 4 ก็คือตัวท็อปนะครับก็คือตัวท็อป 2.8G นะครับไฟ daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมา DI นะตัวนี้ ก็เป็นกิวหน้าเดิมเป็นกิวหน้าเดิมก็พูดง่ายๆเป็น Revo ตัวแรกนะครับเป็น Revo ตัวแรกต่อจาก Vigo Champ ที่เป็น 1KD ก็มาเป็น 1GD นะครับแล้วก็ยังใช้รหัสเครื่องนี้อยู่ณปัจจุบันก็คือ 1GD FTV 2755 cc นะครับมาดูสภาพความเดิมกันก่อนผมบอกเลยว่า Revo Auto 4 คันนี้มาแบบเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือราคาที่มองว่านะครับเร้าใจนะครับเร้าใจแน่นอนนะครับนะมีขัดเก็บสีเก็บงานมาให้แล้วนะครับมีขัดเก็บสีเก็บงานมาให้แล้วแต่โครงสร้างสวยเดิมกิ๊บๆนะครับสวยเดิมกิ๊บๆนะให้ดูที่ห้องเครื่องกันก่อน ก็ เป็นเครื่องที่ โตโยต้านะครับมีการปรับเปลี่ยนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับเป็นบล็อกแรกเลยนะครับเป็นบล็อกแรกที่มาใช้ เป็น GD นะครับหลังจากที่โตโยต้าเองใช้รหัสเครื่อง KD หรือว่าเครื่อง 3,000 ดีเซลมาโอ้น่าจะ10 กว่าปีได้นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวใหม่นะครับเรื่องราวใหม่ของโตโยต้าแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันจนถึงปี 66ตั้งแต่ปี 58 จนถึงณปัจจุบันนะครับ เครื่องนี้ผมมองว่า แรงใช้ได้นะครับไม่ต้องไปปรับจูนเพิ่มผมว่าก็เพียงพอละเพราะว่า 2008 ดีเซลเทอร์โบ 177 ม้านะครับบิดเกือบ500 450 ก็เพียงพอนะครับ และที่สำคัญคันนี้ผมขาย Revo Auto 4 คันนี้ 699,000 บาทเท่านั้น 699 นะครับ699 รถบ้าน นะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นแจ๋วไปเลยนะครับนะก็เป็น part เดิมๆนะครับเป็น part เดิมๆเป็นล้อแม็ก เดิมโรงงานยังไม่ได้มีการไปตกแต่งไปใส่ชุดยกอะไรนะคันนี้นะครับเอาเป็นว่าคันนี้ขอขายแบบเดิมๆกันไปก่อนนะครับเดิมๆกันไปก่อนส่วนใครจะไปแต่งเพิ่มก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็เป็นออปชั่นของตัวท็อปนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนัง นะครับเบาะไฟฟ้าเบาะหนัง multifunction cruise control นะครับเลขไมล์อยู่ 170,000นะคันนี้นะครับ 174,245 กิโลนะครับไม่มากไม่น้อยกลางๆนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed Eco Mode Power Mode Diff Lock นะ 4 Wheel แอร์ดิจิตอลจอกล้องถอยมีครบ 699,000 บาทนะ 2.8 Auto 4 Diff Lock ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับไม่ได้มีกันมาบ่อยๆคันนี้ได้สีดำสวยๆนะครับได้สีดำสวยๆราคาเร้าใจ นะ ภายในก็แน่นอนเป็นเบาะหนังก็ต้องดูดีอยู่แล้วไม่ค่อยเปื้อนนะครับเช็ดออกได้ง่ายสบายๆนะครับแล้วก็ตัวท็อปก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับตอนหลังให้ด้วย เย็นสบายทั้งคันนะครับเพราะว่า Toyota แอร์เขานี่ขึ้นชื่อเรื่องความเย็นอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อเรื่องความเย็นอยู่แล้วนะใครสนใจหารุ่นนี้อยากจะได้รีโวสวยๆไปใช้งาน เอาไปใช้ลุยออฟโรด on-road แล้วแต่ขับดีใช้ดีแน่นอนเพราะว่า รถระบบ four หรือว่าระบบเกียร์ของ Toyota เองเนี่ยนะครับก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของอึดถึกทน อึดถึกทนปัญหาน้อยใช้งานไม่จุกจิกนะครับทาง Toyota ก็เลยเป็นที่ยอมรับของกลุ่มออฟโรดซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมเองก็ยอมรับเช่นกันเพราะผมก็ใช้อยู่ <laughs> ไม่ค่อยเจอปัญหา ใหญ่นะครับไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ปัญหาทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างนะครับแต่เอาไปลุยแล้วใช้งานได้จริง นะครับใช้งานได้จริงไม่กินข้าวลิงแน่นอนพูดง่ายๆนะครับไม่กินข้าวป่าแน่นอนเอาฝาก FC 4x4 Revo ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ FC มงคลที่มองหาอยากจะได้รุ่นนี้อยู่ส.ศักดาก็มา confirm อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่านี่ก็ รีวิวเสร็จนะครับรีวิวเสร็จทีมงานก็จะส่งขึ้นไปที่กรุงเทพนะครับส่งไปที่กรุงเทพนะครับใครนัดดูได้นะครับเขตกรุงเทพปริมณฑลนัดดูได้นะครับเนี่ยก็เลยส.ศักดาก็เลยมารีวิวเพราะว่า จอดอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยกลุ่มออฟโรด 4x4 ส่วนใหญ่อยู่โซน ภาคเหนือ หรือว่าภาคใต้ประมาณนั้นก็เลยเอาไปจอดไว้ที่รังสิตก็แล้วกันนะครับไปจอดไว้ที่รังสิตก็แล้วกันนะที่ปทุมนะครับฝาก FC มงคลติดตามคันนี้อยากจะได้คันนี้ 699,000 บาทโทรหาส.ศักดาก่อนนัดหมายกันก่อน 0840369999 นะครับ 0840369999 Revo Auto 4 เชื่อว่าอยู่ไม่นานนะครับเชื่อว่าอยู่ไม่นาน Auto 4 2.8 คันนี้ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพไว้ด้วย 699,000 บาทสวัสดีครับ